ป่อเปี๊ยะไส้ผักของเรานะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มพริกหวานนะคะ ใส่ถั่วป่นลงไปนิดนึงค่ะ หรือถ้าไม่ชอบนะคะ ก็สามารถทานเฉพาะตัวป่อเปี๊ยะได้เลยนะคะ ก็จะมีรสชาติความอร่อยของเอ่อความหวานของผักนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำป่อเปี๊ยะกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นแผ่นป่อเปี๊ยะสำเร็จรูปนะคะ เราจะใช้ห่อกันวันนี้นะคะ นี่ก็ เป็นไส้ของเรานะคะ เราจะทำไส้ผักนะคะ ก็จะมีไส้ผักต่างๆ แล้วก็จะมีข้าวโพดนะคะ นี่ก็จะเป็นกระหล่ำปีนะคะ กระหล่ำปีเราก็จะหั่นเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผัดผัดไปเขายุบตัวลงแล้วก็จะใส่เพิ่มลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวข้าวโพดต้มสุกนะคะ แล้วก็จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ นี่จะเป็นแครอทนะคะ แครอทก็จะมีสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะ เราใช้สองสีนะคะ เพื่อความสวยงามของไส้ป่อเปี๊ยะเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดไส้กันเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มของเราก็จะมีง่ายๆนะคะ เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกหวานนะคะ แล้วก็ จะตำถั่วโรยลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะตำใส่ลงไปในน้ำจิ้มของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดไส้กันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็เปิด ไฟให้ร้อนนะคะ ให้น้ำมันเราร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนต่างๆ ผักต่างๆลงไปค่ะ นี่ค่ะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ทุกอย่างลงไปพร้อมกันหมดเลยนะคะ ผัดง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ เราจะใส่เกลือไปก่อนครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่โรยลงไปเลยค่ะ หรือ ถ้าชอบนะคะ ใส่ผงปรุงรส เพิ่มรสชาติเพื่อความอร่อยไปด้วยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรสไป หนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างรวมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กะหล่ำปีส่วนที่เหลือลงไปนะคะ ใช้กะหล่ำปีเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยุบตัวลงนะคะ ความอร่อยก็จะอยู่ที่กะหล่ำปีผักกะหล่ำปีของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดคน เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวลงนะคะ กระทะเราเล็กไปนะคะ ถ้าใครมีกระทะใบใหญ่ๆก็ใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ผักเราสุกยุบตัวลงนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ปิดไฟพัก ให้เขาเย็นตัวลงเราก็จะได้ไปห่อในแผ่นป่อเปี๊ยะกันนะคะ เมื่อเราผัดได้สักครู่หนึ่งนะคะ ผักเราอ่อนตัวนิ่มลงแล้วนะคะ เราก็จะชิมดูค่ะว่าเกลือที่เราใส่ลงไปเพียงพอหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่พอเราก็เติมเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะเพิ่มเกลืออีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ก็รวมเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ปิดไฟนะคะ ผักของเราก็ อ่อนตัวยุบตัวลงสุก ก็ผัดไม่ให้สุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทอดกันอีกรอบนึง ถ้าเราผัดผักสุกมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะ เอ่อมีน้ำออกมา น้ำกะหล่ำปีจะออกมาแล้ว ทำให้ช่วงที่เราห่อพัน แผ่นป่อเปี๊ยะเราจะเปียกชื้นนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้นะคะ เราก็จะพักไส้ผักของเราให้เย็นตัวลงค่ะ แล้วเราจะ มาห่อพันในแผ่นป่อเปี๊ยะกันนะคะ เมื่อเราพักไส้ผักของเรานะคะ เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการห่อพัน ในแผ่นป่อเปี๊ยะกันค่ะนี่ค่ะ แผ่นป่อเปี๊ยะที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีห่อกันเลยนะคะ เราก็จะเตรียมไข่ขาว อันนี้จะเป็นไข่ขาวนะคะ เฉพาะไข่ขาวนะคะ เราจะไว้ทาตรงขอบขอบเขาเพื่อให้ ขอบริมเขาติดกันสนิทดีนะคะ เวลาเราทอดเขาก็จะได้ไม่เปิดอ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีห่อกันเลยนะคะ นำแผ่นป่อเปี๊ยะวางลงในจานที่เราใช้รอง นี่ค่ะ วางอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักไส้ผักของเราลงมาเลยค่ะ ก็ใส่ให้พอดีๆ พอที่เราจะห่อพันได้ง่ายๆนะคะ กะปริมาณว่าเราห่อพันได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พับลงมาตรงมุมแหลมๆเขานะคะ พับลงมาหนึ่งรอบ เกลี่ยไส้ให้เขามีความเรียบร้อยหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บริมสองด้านนะคะ นี่ค่ะ พับริมเข้ามาทั้งสองด้านนะคะ เราจะ เอ่อ จัดมุมทะแยงตรงนี้นะคะ ให้เขามีความเท่าๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้มุมเขาได้เท่าๆกันนะคะ ความกว้างความ แหลมของเขานะคะ ตรงมุมนี้ เสร็จแล้วก็พับเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับเข้าไปรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะทาไข่ขาวของเราเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ทาไข่ขาวตรงมุมนี้นะคะ เขาก็จะได้ ริมจะได้ปิดกันสนิทนะคะ เขาก็จะได้ไม่เปิดอ้านะคะ เวลาเราทอดนี่ค่ะ แล้วก็ม้วนเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งชิ้น ก็จะได้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็พักใส่ถาดอย่างนี้ เรียงไว้อย่างนี้นะคะ เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ กะว่าให้พอให้เราห่อได้พอดีๆนะคะ เสร็จแล้วก็พับเข้าไปหนึ่งรอบนะคะ เกลี่ยไส้ให้เรียบร้อยค่ะ ให้เขาเข้าไปอยู่ด้านใน เสร็จแล้วเราก็พับอีกหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บมุมตรงนี้ค่ะ สองด้านนะคะ จัดไส้เข้าเข้าไปให้เขาเรียบร้อยนะคะ ตรงมุม นี่ค่ะ เสร็จแล้วตรงมุมนี้นะคะ สองด้านนะคะ จัด พับให้เขาเท่าๆกันนะคะ เวลาเราม้วนออกมา เขาก็จะได้มีมุมที่เท่ากันสวยงามนะคะ นี่ค่ะ พับเข้าไปค่ะ พอถึงตอนนี้แล้วเราก็ทาไข่ขาวได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จะใช้น้ำน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ใช้น้ำเปล่าทาทาตรงขอบริมก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็พักใส่ถาดไว้ค่ะ นี่ค่ะ จัดเรียงใส่ถาดไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำทุกชิ้นแบบนี้ ให้ครบทุกชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะ ห่อเสร็จแล้วนะคะ ป่อเปี๊ยะของเราค่ะ ป่อเปี๊ยะไส้ผักนะคะ สี่สิบชิ้นค่ะ แผ่นแป้งป่อเปี๊ยะสำเร็จรูปห่อหนึ่งก็จะมีสี่สิบชิ้นนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีขนาดสี่สิบชิ้น หรือไม่ก็ สามสิบชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แต่ขนาดที่เราใช้นี่ก็คือห่อหนึ่งมีสี่สิบชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะ วิธีทอดก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะ นำน้ำมันใส่กระทะ เปิดไฟประมาณปานกลางนะคะ ใช้ความร้อน ปานกลางนะคะ เพื่อป่อเปี๊ยะเราจะได้ไม่ไหม้เกรียมเร็วเกินไปนะคะ ก่อนที่แป้งเราจะสุกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเราตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ น้ำมันก็จะร้อนปานกลางนะคะ เราก็จะนำแผ่นป่อเปี๊ยะของเราลงไปทอดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะไฟร้อนประมาณปานกลางนะคะ ถ้าใครมีกระทะใบใหญ่ๆก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่นี่กระทะเราก็ใบใบไม่ใหญ่มากนะ แต่เราก็จะทอด สองครั้งสามครั้งเอานะคะ เราจะทอดใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟร้อนเกินไปนะคะ น้ำมันร้อนเกินไปป่อเปี๊ยะของเราก็จะ ไหม้เกรียมสีไม่สวยนะคะ เราก็จะค่อยๆทอดไปแล้วก็กลับเข้าไปนะคะ สีป่อเปี๊ยะของเราออกมาจะได้สีสวยนะคะ เราก็จะปล่อยให้ป่อเปี๊ยะของเราเดือดอยู่อย่างนี้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมากลับด้านกันนะคะ กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าใจร้อนแล้วป่อเปี๊ยะเราจะมีสีไม่สวยนะคะ ทอดใจเย็นๆนะคะ เมื่อเราทอดไปได้สักครู่หนึ่งนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดไปสักครู่หนึ่งแล้วเราก็จะมากลับอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราจะกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้นะคะ จนกว่าป่อเปี๊ยะเราจะมีสีเหลืองเกรียม สีน้ำตาลอ่อนๆตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้นำเขาขึ้นออกจากน้ำมันนะคะ เราได้สีป่อเปี๊ยะตามที่เราต้องการแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เหลืองประมาณนี้นะคะ นำเขาขึ้นจากน้ำมันวางไว้บนตะแกรงนะคะ วางไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำมันเขาหยดลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทอดอีกต่อไปนะคะ ก็วันนี้เราจะทำสักยี่สิบชิ้นนะคะ จะทอดสักยี่สิบชิ้น เราก็จะใส่อีกไปอีกสัก อันนั้นก็สิบเอ็ดชิ้น ใส่ไปอีกเก้าชิ้นนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ใส่ถุงแล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้นะคะ เราจะทานเมื่อไหร่เราค่อยนำมาออกมาทอดนะคะ ค่ะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อเราได้ป่อเปี๊ยะสีเหลืองสวยตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำเขาขึ้นจากน้ำมันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ตามสีที่เราต้องการแล้วนะคะ จะเป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ วางพักไว้บนตะแกรงอย่างนี้นะคะ เพื่อให้น้ำมันหยดนะคะ น้ำมันเขาหยดให้สะเด็ดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มพริกหวานอย่างนี้นะคะ น้ำจิ้มไก่นะคะ ก็ใส่ถั่วลิสงบดเข้าไปนะคะ บดหยาบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ เทเข้าไปแล้วก็คนๆ นี่ค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ สำหรับถั่วชอบน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ตามความชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบทานหวานๆนะคะ ก็ไม่ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มก็ได้นะคะ ทานเฉพาะตัวป่อเปี๊ยะก็อร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ป่อเปี๊ยะไส้ผักของเรานะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มพริกหวานนะคะ ใส่ถั่วป่นลงไปนิดนึงค่ะ หรือถ้าไม่ชอบนะคะ ก็สามารถทานเฉพาะตัวป่อเปี๊ยะได้เลยนะคะ ก็จะมีรสชาติความอร่อยของ ความหวานของผักนะคะ น่าทานมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็เสร็จในเวลารวดเร็วด้วยนะคะ เราใช้แผ่นป่อเปี๊ยะสำเร็จรูปแล้วก็หั่นผักผัดแค่นั้นเองนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เราก็จะได้ป่อเปี๊ยะที่อร่อยอร่อยออกมาทานกันนะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มพริกหวานนะคะ ค่ะ น่ารับประทานมากค่ะ ส่วนชิ้นป่อเปี๊ยะที่เหลือที่เรายังไม่ได้ทอดนะคะ เราจะไว้ทอดกันวันหลังนะคะ เราก็จะเก็บใส่ฟรีซเอาไว้ค่ะ นำใส่ถุงนะคะ แล้วก็ใส่ฟรีซไว้นะคะ ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นถุงพลาสติก หรือจะเป็นกล่องพลาสติกยังไงก็ได้นะคะ สำหรับที่เราจะสะดวกใส่ฟรีซนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เก็บใส่ถุงอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าฟรีซได้เลยค่ะ เราจะทอดเมื่อไหร่นะคะ เราค่อยนำออกมาทอด ก็จะอร่อยกรอบเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะมีรสชาติเหมือนเดิม ก็กรอบ มีรสชาติกรอบๆเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำเป็นสองถุงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ถุงนึง นี่ค่ะ เราก็จะมัดปากถุงนะคะ ใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราสะดวกที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ เป็นอะไรก็ได้ที่เราสามารถที่จะมัดปากถุงได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมัดไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าช่องแช่แข็งได้เลยนะคะ ค่ะ เราจะทอดเมื่อไหร่นำออกมาทอดแล้วเขาก็จะมีรสชาติแล้วก็กรอบเหมือนเดิมนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะ เราก็จะได้ป่อเปี๊ยะที่อร่อยๆออกมาทานกันนะคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้ากันอีกนะคะ ว่าเราจะมีไอเดียทำขนมอะไรอร่อยๆทานกันอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ